Betacal นี่เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกา ก็มีประสิทธิภาพในการเพิ่มเนื้อเยื่ออ่อนระหว่างข้อต่อต่างๆในร่างกายของเราทำให้เราสามารถขยับตัวได้ง่ายมากขึ้นไม่ฝืด
เป็นรูมาตอยด์มา 20 ปี 4-5 วันมันก็ยุบหายแล้วค่ะ
ตอนแรกมันปวดขามากได้รับประทานเข้าไปรู้สึกว่ามันดีขึ้น
ข้อเข่าดีขึ้นมากเลยครับ
อาการปวดทั้งหมดหายไปเป็นปลิดทิ้งค่ะ
ใช้ชีวิตแบบปกติได้แล้ว
ตอนนี้ผมกลับมาวิ่งได้
เปลี่ยนชีวิตผมจริงๆ
เราอยากทานต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ไปไหนมาไหนเวลาเดินขึ้นบันไดไม่ต้องมีใครช่วยพยุงแล้ววันละ1 เม็ดภูมิใจมากๆที่ผลิตภัณฑ์ได้รับรางวัลเราต้องทดลองก่อนทุกอย่างถ้าเราไม่ทดลองเนี่ยเราไปรับเงินในฐานะเป็นพรีเซนเตอร์เอาภาระไปทิ้งไว้ให้กับผู้บริโภคทานไป 2 อาทิตย์ยืนยันเลยว่าดีขึ้นมากผู้ผลิตเนี่ยต้องการให้คนไทยได้รับผลประโยชน์ที่เต็มที่และราคาที่เหมาะสมกับคนไทยทั่วไป
แนะนำค่ะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเป็นทางเลือกหนึ่งที่ช่วยคุณได้
อาหารเสริมราคาคนไทย ป้องกันข้อเสื่อมได้ระดับโลก